إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين أرسله الله رحمة للعالمين فدعا الناس إلى صراط الله المستقيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم ولا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا صدق الله العظيم ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺได้ยังดลบันดาลอนุญาตให้เรายังมีชีวิตอยู่ถึงอีกสุขหนึ่งสั่งเสียตัวกระผมและพี่น้องให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รำลึกนึกถึงเนียมัตต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดปรานแก่เราเพราะการรำลึกหรือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺนั้นจะเป็นเสบียงที่ดีจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรารอดพ้นจากไฟนรกและก็ได้รับสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมถามพี่น้องและตัวกระผมเองนะฮะอวัยวะของเราอย่างหนึ่งที่สามารถทำร้ายเราและก็ทำให้ส่งผลดีกับเราและมันเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราได้ดีกว่าส่งผลดีเสียมากเสียส่วนมากให้ลองพิจารณาและคิดดูว่าอวัยวะส่วนใดที่ทำให้เราผิดทำให้เราคนส่วนมากโดนลากเข้าไฟนรกพี่น้องลองพิจารณาดูว่าส่วนไหนในอวัยวะของเราเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยดูแย่ในสายตาในสายตาของคนที่มองเราในหน้าที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่ลองพิจารณาดูลองคิดดูซิว่าในอวัยวะของเราเนี่ยส่วนไหนน่าจะเป็นส่วนที่แย่และสามารถมันเป็นดาบสองคมให้กับเราอ่ะ เดือนนี้ เป็นเดือน ราญับ นะครับ ผมสั่งเสียตัวผมและพี่น้อง เดือนราญับ วันที่สิบของราญับเข้ามาสิบวัน ชะบาน กำลังจะตามมารอมฎอน กำลังจะถึงมา พี่น้องเตรียมตัวพี่น้องเริ่มขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วหรือยัง ที่จะให้เรายังมีชีวิตนี่อัลลอฮ์ให้โอกาสเรามีชีวิต ให้มาอยู่ในสุขนี้ แล้วเราหวังผล หลังจากที่เราอยู่ในสุขนี้เราหวังว่าเราจะได้อยู่จนถึงรอมฎอนแล้วหรือยัง พี่น้องเริ่มขอดุอา เริ่มตั้งใจเริ่มเจตนา เริ่มเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะรับรอมฎอนอีกสองเดือน ข้างหน้าแล้วหรือยัง คำถามที่ผมถามไปก่อนหน้านี้ ผมได้ยกกุรอานข้างต้นให้ฟังไปแล้วว่า อายะกุรอานข้างต้นบ่งบอกถึงอย่างหนึ่งที่ผมกล่าวไว้ที่ผมตั้งคำถามไว้ให้พี่น้อง อวัยวะอย่างหนึ่งที่สามารถทำร้าย ทำร้ายเราได้อย่างดีที่สุด ก็คือลิ้นของเรา พี่น้องลองถามตัวเองสิ ว่าเราทะเลาะกับคนข้างบ้านเราทะเลาะกับภรรยา เราทะเลาะกับใครต่อใครเนี่ยส่วนมากมาจากอะไร ส่วนมากแล้วมันมาจากลิ้นของเรา มันเป็นสิ่งที่ ง่ายมาก ต่อการทำบาป และก็การทำบุญ มันง่ายมาก เราลองพิจารณาดูว่าวันวันหนึ่งเนี่ย เราพูดดีกับร้าย อะไรมันมากกว่ากัน ผมเตือนตัวผมเพราะผมเป็นคนพูดมาก ผมรู้ตัว ทำไมผมเอาหัวข้อนี้มาพูด การเตือนตัวเองการพูดและตัวเองไม่กระทำ มันเป็นการคูณสองเท่าในการที่พูดและไม่กระทำ เพราะอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ไม่ชอบคนที่พูด แต่ตัวเองไม่ได้กระทำมัน ผมก็เลยขึ้นมาพูดในฐานะที่เตือนตัวกับผม อันดับแรก แล้วก็ พลอยว่าพูดเสียงดังให้พี่น้องได้ยินว่าการพูดถ้าหากว่ามันไม่ดี ให้หยุดดังเช่นนะดำรัสของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรใครที่อีมาน เชื่อว่าวันกิยามะห์นี่มีจริงฟันยะกุนค็อยรัน จงกล่าวในสิ่งที่ดีๆเอาเลียสนุดถ้าไม่ดีเนี่ยแต่คิดว่ามันเป็นผลเสียเนี่ย ให้หยุดซะ มันก็เลยเป็นการเตือนตัวผม และพี่น้อง ให้ระมัดระวังกับการใช้ลิ้น ในการพูดจา สงครามแต่ละครั้งเกิดขึ้น มันมาจากอะไร มันสามารถหย่อนได้เบาได้ด้วยกับอะไรด้วยกับวาทศิลป์ในการพูด โน้มน้าวจากคำพูด ถูกไหม ถ้าคุณ เป็นคนดูดูหนังหรือดูอะไรก็แล้วแต่ผมชอบดู ฟังสามก๊กที่เขากล่าวกันเขาชอบพูดเป็นวาทศิลป์ในการโน้มน้าวผู้ต่อสู้ ในการเล่นเหลี่ยมกันมันมาจากคำพูดล้วนๆถ้าคุณจะทะเลาะกันก็ด้วยกับคำพูดของคุณนั่นแหละ ถ้าหากว่าคุณจะดีกันระหว่างพี่น้องก็ด้วยกับคำพูดของคุณนั่นแหละ ดังดำรัสที่นบีบอกว่ามัน muslim muslim มันซะลิมัน muslim มินลิซานิฮีวะยะดี muslim เนี่ย ใครที่จะเป็น muslim ได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยคือคนที่ว่าทำให้พี่น้องของเขาเนี่ย รอดพ้นจากลิ้น การนินทาว่าร้าย และจากมือ ทำไมมันเป็นเรื่องของลิ้นมากกว่ามือ เพราะอะไร ก่อนที่จะถึงตัวเนี่ยปากเราต้องไปก่อน ใช่ไหมพี่น้อง ก่อนที่เราจะตีกันเนี่ย เราต้องด่าต้องทะเลาะต้องมีเรื่องจากปากเราก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคน น้อยมากที่อยู่ๆหมั่นไส้แล้วตี นอกจากว่าต้องมีคำพูด หรืออะไรที่ไปกระแทกทำให้อีกฝ่ายรู้สึก แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคำพูด คนส่วนมากไม่อยู่ๆตีกันหรอกครับ ต้องมีคำพูดกระแทกใจ ต้องมี คำพูดว่าร้าย คำพูดสามารถฆ่าคนได้ คนเรา ทำไมถึงมันถึงร้ายมากคำพูด เพราะเราไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราฆ่าคนคนหนึ่ง ด้วยกับคำพูดของเรา แต่การฆ่าคนด้วยมือเนี่ย ชัดเจนว่าเราฆ่าคนด้วยมือ เรารู้สึกผิด แต่คนฆ่าคนด้วยกับคำพูดการบูลลี่ ว่ากล่าว บูลลี่คนอื่นในสิ่งที่คนอื่นเป็นหรือไม่เป็นเขาแล้วแต่ทำให้เขาน้อยใจแล้วฆ่าตัวตายได้ แล้วที่สำคัญเลยคนว่าคนกล่าวนะ คนบูลลี่เขาไม่รู้สึกผิด เพราะอะไร เราแค่พูดเอง เราไม่ได้ไปตีเขานี่เขาคิดไม่ได้เอง แต่มาจากอะไรมาจากคำพูดของคุณนั่นแหละ ทำให้เขาต้องโดดฆ่าตัวตายทำให้เขาต้อง จบชีวิตตัวเองทำให้เขาต้อง ล่มสลาย ในดุนยา เพราะอะไรไปว่าเขาไม่มีความสามารถหรอกมึง จนขนาดนี้อยากทำรวยได้ไงโดยกับความที่ตัวเองที่ไม่มีอยู่แล้วน้อยใจ เป็นคนไร้บ้านบ้างเป็นคนสติไม่ดีไปบ้างเพราะอะไรเพราะคำพูดที่ไป ว่าเขาที่ไป กล่าวร้ายเขา โดยส่วนตัว คำพูดเนี่ย มันอันตรายยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะอะไร เพราะมันส่งผลเสียมากกว่าผลดี แม้แต่การงานของเราที่เราทำอามานอิบาดะห์ทุกวัน พยายาม ทำทุกวันอามานอิบาดะห์ แต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดเราไปใส่ร้ายนินทาคนอื่น เราไปว่ากล่าวคนอื่นทั้งที่จริงและไม่จริงเขาไม่พอใจ ผลบุญที่เราอุตส่าห์ทำมาทั้งหมดมันละลาย มันละเลงไปกับน้ำมันกลายเป็นของคนอื่นเขา นั่นแหละทำไมผมถึงพูดชอบพูดว่าเราอย่าทำอามานอิบาดะห์แล้วส่งให้คนอื่น เราพยายามขวนขวาย แต่ลิ้นเราเนี่ยกระดกในเรื่องของคนอื่นอยู่ตลอด มันทำความดีได้ง่ายๆนบีบอกว่ากะลิมะตานคอฟีฟะตานอาลัลลิซาน สองคำพูดเนี่ยมันเบาในในลิ้นเรามากเลย คอฟีฟะตานอาลัลลิซานเบาลิ้นมากเลย ฟะกีละตันฟิลมีซาน แต่มันมีน้ำหนักมันมีน้ำหนักในตาชั่งในวันกิยามะห์ ลิ้นมาจากลิ้นไหมซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมมันมาจากแค่ลิ้นที่เรานั่งรถแล้วก็กล่าวไปมันก็มาจากลิ้นเหมือนกัน แต่การงานทั้งหมดมันจะโดนลบล้างด้วยกับอะไรด้วยกับลิ้นเหมือนกัน มันอันตราย อายะกุรอานข้างต้นเนี่ยที่ผมบอกผมกล่าวไปในข้างต้นเนี่ย อายะนั้นโดยภาพรวมนะ อย่าอยู่กับสิ่งที่ วะลาตักฟุมาไลซะละกะบีอิน อย่าปฏิบัติหรืออย่าตกอยู่กับสิ่งที่เราไม่รู้ อย่าปฏิบัติในสิ่งที่เราไม่รู้ อินนัสซัมวัลบะศรวัลฟุอาด กุลลุอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา ตั้งหูและสายตาพวกเนี้ย ทุกอย่างเนี่ย เราจะโดนสอบสวน เหมือนหะดีษที่เขาชอบยกกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะตี ทุกๆคนมีหน้าที่ และแต่ทุกๆหน้าที่ คุณจะโดนสอบสวนอันนี้ก็เหมือนกัน อัลลอฮ์ให้ปากเรามาให้หูเรามาให้ตาเรามา ให้เราเป็นคนปกครองมันให้เราเป็นคนดูแลมันถ้าหากว่าคุณดูแลในทางที่ดีก็อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับคุณไป แต่ถ้าคุณเอาปากเอาหูของคุณเอาตาของคุณไปอยู่ในสถานที่ที่มันไม่สมควรของมันไม่ใช่ สิ่งที่อัลลอฮ์รัก สิ่งที่อัลลอฮ์ประสงค์ที่สร้างมันมา คุณก็รับมันไป กุรอาน อายะหนึ่งบอกว่ามายัลฟิซุมินกอลินอิลลาลาดัยฮิรอกีบุนอาตีบ ไม่มีบุคคลหนึ่งคนใดที่พูดและกล่าวคำหนึ่งคำใดออกมาเนี่ย แล้วจะไม่มีคนจดบันทึกรอกีบอาตีบรอจดบันทึกเราอยู่ บ่งบอกว่าอะไร ทุกอย่างที่อัลลอฮ์จดบันทึกอัลลอฮ์จะกางแผ่ให้เราในวันกิยามะห์ และจะสอบสวนในสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรามองสิ่งที่เราได้ยิน ให้เราพูดจา ย้ำเตือนตัวเอง โดยเฉพาะตัวเอง นะครับ แล้วก็บอกให้พี่น้องฟัง ให้พูดจาให้น้อย ผมเนี่ยอิจฉา ผมอิจฉากับคนที่เขาไม่มีปาก ผมอิจฉามากเลยใครที่เป็นคนพูดไม่มากนั่งในวงกันเนี่ย ห้าคนหกคนนั่งกันเนี่ยอีกคนหนึ่งไม่พูดเลย แต่คนที่นั่งดูเนี่ยเหมือนเขาโง่ แต่ความรู้สึกผมผมรู้สึกว่า ผมอิจฉาเขา ผมอิจฉาเขาจริงๆ เราพูดไม่หยุดเลย แต่เขานี่นั่งนิ่งเลย เราเนี่ยพูดทุกคำมาลาอิกัตจดทุกคำ แต่เขาไม่มีส่วนบาปส่วนเสียส่วนได้ส่วนเสียกับเราที่เรานั่งพูดเลยเขานั่งฟัง ไอเราเป็นคนชอบพูด มันเลยหยุดยาก เลยขึ้นมาเตือนตัวเองบนนี้ เผื่อมันจะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่เฮ้ยพูดกับเขาไว้นะ พยายามทำตัวเองด้วย แต่ถ้าหากว่าถามว่ารู้ตัวไหมรู้แต่มันไม่มีหลักฐานที่แบบ เฮ้ยเราหยุดได้นะแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเราขึ้นมาพูดปุ๊บเรารู้สึกว่าเราต้องหยุดนะเพราะเราพูดให้คนอื่นฟัง เราเตือนเขาแล้วทำไมตัวเองไม่ทำ มันก็เลยกลายเป็นบทหนึ่งที่ผมอยากพูด ว่า เรื่องลิ้นมันสำคัญ ได้แต่นั่งอิจฉาคนที่เขาไม่พูด เพราะเขาไม่บาปในส่วนนั้น หะดีษบทหนึ่งที่บอกว่ากะฟาบิมัรอินกะซิบัน อันยุฮัดดิษบิกุลลิมาซะมิอะ พอเพียงแล้วกับคนคนหนึ่งเนี่ย พอเพียงแล้ว กับคนคนหนึ่งที่เป็นคนที่ ตราหน้าว่าเป็นคนโกหกได้หรือว่าเป็นคนที่บาปได้เลย กะซิบเป็นคนโกหกได้เลย ด้วยกับเขาพูดทุกอย่าง ในสิ่งที่มาซะมิอะในสิ่งที่เขาได้ยินมา ดังกุรอานของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินจาอะกุมฟาซิกุมบินะบะอินฟะตะบัยยะนู ผู้ศรัทธาเอ้ยถ้าหากว่ามีบุคคลหนึ่งบุคคลใด ที่เป็นฟาซิก คนไม่ดี มาบอกข่าวแก่เจ้า ฟะตะบัยยะนูเจ้าไปหาข้อมูลมาก่อน ก่อนที่เจ้าไปพูดต่อ หะดีษกับกุรอานนี้มันส่งเสริมกัน ให้บอกว่า หาข้อมูลก่อนที่เราจะพูดต่อสมมุติว่ามีเราได้ยินมาว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้นะเรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นนะเราสมควรไปหาข้อมูลมาให้จริงก่อนที่เราจะไปพูดต่อ จะเราจะเป็นคนที่อยู่ในหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่าเราน่ะเป็นคน ขี้โกหก มันอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้แต่พอเราได้ยินปุ๊บเราพูดเลย มันก็ไม่ถูก ให้รักตัวเอง ให้รักตัวเองมากๆไม่ต้องไปรักคนอื่นเขา เพราะถึงวันกิยามะห์เนี่ย ไม่มีใครมารักตัวเราหรอก มีแต่เรานะต้องรักตัวเอง ถ้าเราจะไปรักตัวเองในวันกิยามะห์ มันไม่ใช่เวลาของคุณแล้ว เวลาของคุณคือตอนนี้ในขณะที่คุณยังไม่ตาย นั่นคือเวลาของคุณ แต่ถ้าหากว่าหลังจากนี้หลังจากคุณตายไปแล้วไม่มี ไม่ต้องไปนั่งเตือนคนอื่นเขา ไม่ต้องไปนั่งจับผิดใคร ไม่ต้องไปว่ากล่าวใคร ว่ากล่าวตัวเองให้เยอะ เราจะได้เป็นคนรอดพ้น สิ่งหนึ่งที่ผม นั่งในรถและรู้สึกได้ทุกครั้ง นั่งในรถไปแล้วรู้สึกได้ทุกครั้งคือ เรานั่งในห้องแอร์ เย็นมาก พอเดินออกปุ๊บร้อนฟึบ เรารู้สึกแบบ ร้อนมากเลย กลับไปย้อนนึก ตอนที่อัลลอฮ์บอกว่า วันกิยามะห์เนี่ยดวงอาทิตย์มันอยู่แค่คืบหรือศอก หรือวาหนึ่ง พี่น้องลองพิจารณาดูว่ามันอยู่ไกลขนาดนั้นน่ะเรายังร้อนได้ขนาดนี้ เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่มันขยับเข้ามาใกล้ตัวเราศอกหนึ่งคืบหนึ่งวาหนึ่ง กิโลหนึ่ง จากตัวเราเนี่ย มันจะเป็นขนาดไหนพี่น้องลองคิดและพิจารณาดู เผื่อว่าวันหนึ่งว่าเราจะรู้สึก เลิกละกับการที่จะทำผิดแล้วค่อยตอบัต ทำผิดก่อนเดี๋ยวตอบัตเอา เราไม่รู้หรอกว่าความตายจะมาหาเราเมื่อไหร่ ฝากให้พี่น้องพิจารณาตัวเอง ใคร่ครวญกับตัวเอง อย่าใคร่ครวญตัวคนอื่น ตักเตือนตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง เผื่อว่าเราจะได้รับ สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัลลอฮุวาฮิดุนอะฮัดฟัรดุศศมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด เตือนตัวผมและพี่น้องนิดหนึ่ง ความรู้ในโลกดุนยา เราสรรหา เราพยายาม เรียนเราพยายามหาข้อมูลเราพยายามเรียนปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์เรียนทุกอย่าง แต่สมมุติว่ามีคนมาถามว่า ก้อนบุญแปลว่าอะไรครับ ไม่รู้ อัลฮัมดุลิลละห์แปลว่าอะไรครับไม่รู้ อัลลอฮุอักบัรแปลว่าอะไรครับไม่รู้ แต่เรารู้ทุกอย่างในโลกดุนยา เรารู้ทุกอย่างเลยบนดุนยาเนี่ย หมอแพทย์อะไรก็แล้วแต่เรารู้เราพยายามศึกษาหาความรู้ แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เรากล่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ALHAMDULILLAH ร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมเรากล่าวอย่างเดียวแต่เราไม่รู้เลยว่าเราพูดอะไรกับอัลลอฮฺไป แต่ดุนยาเนี่ยมาถามเหอะ รถคันนี้ มีน็อตกี่ตัวแทบจะรู้หมด อาคารหลังนี้กว้างเท่าไหร่มองด้วยตารู้ทันที เราพยายามศึกษาเรื่องโลกดุนยา แต่พออาคิเราะห์เกี่ยวกับอาคิเราะห์กับตัวเองเราไม่พยายามศึกษา ให้พี่น้องพยายามศึกษา หาความรู้ในเรื่องของศาสนา หาความรู้เล็กๆน้อยๆวันละนิดวันละหน่อย อ่านกุรอานแปลไทยบ้าง เพราะเราไม่ได้เรียนมาโดยตรง ฟังบรรยายบ้างขณะขับรถ หาคำแปลอะไรเล็กๆน้อยๆมา มากล่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารู้รู้สึกลึกซึ้ง ในการกล่าวกับอัลลอฮฺกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกอย่างหนึ่ง วัยลุลลิลมุศอลลีน อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาซาฮุน ผมพูดเรื่องละหมาดมาสามอาทิตย์ สามศุกร์ของผม วันนี้ ผมยกตัวอย่างกับคนที่ละหมาด ละหมาดอยู่แล้วนะ สองศุกร์ที่แล้วผมพูดถึงเรื่องคนที่ไม่ละหมาดบ้างคนละหมาดบ้างอันนี้คนละหมาดอยู่แล้วนะวัยลุลลินมุศอลลีนอัลลอฮ์บอกว่าความวิบัติจงประสบแด่คนที่ละหมาด ขนาดละหมาดยังวิบัติอะคิดดู แล้วคนที่ไม่ละหมาด พิจารณาตัวเอง คิดเอาเองไม่ต้องให้ใครไปกล่าวผมบอกว่าเตือนตัวกับผมเอง ให้เราเตือนตัวเอง วัยลุลลินมุศอลินอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮุนอะไรอะที่ทำให้คนละหมาด วิบัติได้ เขาล่าช้าในการละหมาด ถึงเวลาแล้วลองเอื่อยเสื่อย ช้า ไม่มาละหมาดมัสยิดทั้งๆที่ได้ยินชัดเจนว่างแต่ไม่ว่างก็อีกเรื่อง ว่างแต่เราไม่ได้มาละหมาด ความวิบัติจงประสบแด่คนละหมาดไม่ได้พูดถึงคนไม่ละหมาด พี่น้องลองพิจารณาตัวเอง ว่าเราเนี่ย ปรารถนา อะไรในดุนยา เราอยากจะไปอยู่จุดไหนหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว ฝากให้พี่น้องดูอาให้กับตัวเอง อีกเดือนยี่สิบวันจะเข้ารอมฎอนฝากให้พี่น้องดูอาให้กับตัวเองเพื่อที่จะเราได้เจอกับรอมฎอน เราจะไม่ จะได้เจอกันทุกคนในเดือนรอมฎอนไม่มีใครเสียชีวิตก่อนถึงรอมฎอนเพราะว่า รอมฎอนเป็น งานที่ อามันที่คูณ คูณแล้วก็คูณเพื่อเราจะได้เจอแล้วก็ได้รับผลบุญ ในส่วนที่ เราได้กระทำ อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีน วะดัมมิรอาดะอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة.